นะครับ ที่การใช้ครับผม นะปิดเอ่อเอาปิดที่ปิดเนาะ ปิดสไลด์ลงปุ๊บ <coughs> เอา volume ลงความนะครับนะ ปิด volume ลงให้เบิดครับเพราะว่าเวลาเขาปิดเบรกเกอร์ถ้า volume ของประเทศที่ปิดพี่จะแทรกเขาเครื่องครับครับเขาเครื่องเขาดอกเขาเครื่องเสียหายได้ครับผม ถ้าไปที่เปิดก็เปิดตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ บีบ volume ไปสุดแล้วครับผมได้ทำงานเพราะว่าได้ทำงานเต็มที่ครับผม แต่ตัวนี้ขึ้นมาไว้ตรงที่ผมเห็นไว้ตรงเลขศูนย์นะครับผม พวกนี้เขาก็ควบคุมตามที่เขาต้องการคอยแห้ง คู่นี้ปรับเป็นคู่แฝดนะครับ คู่นี้เปิดไปแล้วครับเปิดก็เปิดเป็นคู่ครับครับใส่เป็นคู่
เสียงกบร้องอบอบกล่อมลำเนา
ตัวนี้ก็แฝดไม่ให้แล้วครับไปกลางเวลาเขาอยากพวกสายนี่เขาอยากแต่งเสียงก็แต่งออกครับคอยแห้งก็ปรับขึ้นในพร้อมกันครับสมมติว่าตัวนี้ขึ้นน้อยนึงก็ต้องขึ้นน้อยนึงคือกันอ๋อครับปรับเป็นคู่ครับผม อ่าตัวนี้ไม่ต้องใส่ครับสำหรับเปิดเพลงเพราะมันเป็นเอฟเฟกต์ ตัวนี้เป็น aux monitor ผมไม่ได้ใส่นะครับสำหรับดนตรีเขา ที่ใส่ก็คือ ชุดนี้ครับเบสกลางแหลม ครับจีนนี่ก็แห้งอยู่ครับเปิดไปผมแต่งไว้ให้ประมาณเท่านี้ครับต่อมาก็ระบบเอ่อพวกบลูทูธครับบลูทูธก็กดตัวนี้นะครับ แบบไร้สายระบบไร้สายครับ กดตัวนี้ครับพอไฟกระพริบแล้วก็เขาก็เชื่อมได้เลย พอเชื่อมเนี่ยปุ๊บครับพอมันขอบปุ๊บไฟก็หยุดกระพริบครับแล้วกระพริบซ่าๆแสดงว่าเชื่อมได้แล้วครับตัวนี้นะครับเป็นตัวเลี่ยงเสียง เลี่ยงเสียงระบบไร้สายครับสีฟ้าเขาแบ่งเป็นโซนสีไปครับ ไม้ไม้แยกแยกสองตัวเป็นสองช่องครับเพื่อเวลาผู้นึงเสียงแห้งเสียงค่อยเขาก็ลดหากันได้เร่งหากันได้ครับ เช็คทดสอบถ้าเขาจะใส่เอฟเฟกต์ก็เอาตัวนี้ขึ้นครับตัวนี้เป็น master effect คุมเอฟเฟกต์ทั้งหมดถ้าว่าเปิดตัวนี้บ่ดังครับตัวนี้ขึ้นนี่ผมตั้งไว้เบอร์สี่เอฟเฟกต์ไว้เบอร์สี่เช็คทดสอบเช็คเช็ค เสียงประมาณนี้ครับเขาต้องการอะไรเขาเพิ่มขึ้นครับทีนี้ถ้าเขาต้องการเสียงเอ็กโคเป็นระบบเอ็กโคก็อยู่ เจ็ดแปดเก้าครับแต่ผมใช้อยู่เบอร์เบอร์เบอร์แปดครับเช็คทดสอบ ครับเป็นเอ็กโค ในหลายเขาก็นั่นเอาครับผม
พี่จ้าอย่าทำจังสี พี่จ้าอย่าทำจังสี ฮักอีหลีบ่มีคนเขาว่าแค่ป่าเมียมาก็ยินดีของอาย ใจแม่แม่นบ่นอสิกล้าเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้หากอายมีใจทำตามที่เอ่ยป่าเมียมาเลยอย่ารออาสาเฝ้าป่าเมียมา โลดเด้อ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะคะที่ส่งมอบให้กับพวกเราทีมงานด้วยละกันค่ะ ขอบพระคุณทุกผลงานเพลงที่พี่น้องแนะนำเพิ่มเติมเข้ามากับพวกเราทีมงานในรอบนี้นะคะ เอาเจ้าผู้สาวเจ้าซอยกันเด้อ คุณมา สมอางคิดไปปวดดอกแดงขอหักแท้แต่ว่าอายบ่โสดโอ้สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษถึงได้กำหนดให้มาหาแฟนหันฟังเมื่อเขาเอิ้นไอเป็นพ่อนี่นา ต้องจิบข้างตกหลุมกลางทางเดินไอ